สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับผม ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ คือป่าโนนไทยครับผม มื้อนี้ครับสิพาพี่น้องมาชมป่าครับ พอดีมาหาฟืน มาหาฟืนน้อยครับ ฟืนตายครับ เอาไปหุงหาอาหารเนาะ ช่วงนี้หน้าแล้งกะ ฟืนตายก็หลายอยู่ครับ ในโนนครับผม แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ตัดไม้เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาหาฟืนตายได้อยู่ครับ พอดีเพิ่นตัดไม้ยูคาไว้นะ ก็ไปเอากิ่งไม้ยูคานะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องชมบรรยากาศภายในโนนครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือถนนผ่ากลางโนนไทยเลยครับผมนี่ ฝั่งนี้เขาเรียกโนนหนองซุ่ม ฝั่งนี้โนนไทยครับผม เดี๋ยวนี้เป็นทางคอนกรีตครับ เฮ็ดทางคอนกรีตผ่ากลางโนนเลยครับผม เดินทางสะดวกสบายครับ ซึ่งหน้านี้เพิ่นก็สิ ชาวบ้านแถบนี้เขา เพิ่นก็สิมาหาแหย่ไข่มดแดงครับ อาหารตามฤดูกาลครับ บ่ว่าสิเป็นแมงจีนูน แหย่ไข่มดแดงเนาะ แล้วก็จักหน่อยนี่ฝนตกมาก็พากันหาเห็ดครับผมนี่ มีเห็ดหลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดยอง เห็ดระโงก มีทุกเห็ดเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างชมวิวในป่าโนนไทยครับผม ต้นไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง นี่ ต้นหว้า ต้นมุงมัง ต้นนงนาง นี่ครับ ฮอยแมงจีนูนมันกินครับพี่น้องนี่ กินใบนงนางครับ แมงจีนูนกัดกินครับนี่ นี่ แมงจีนูนใหญ่ไหม คันมันช่วงหน้าเห็ดออกครับพี่น้องเอ้ย ยามมื้อคืนก็พากันมาไต่เด้พี่น้อง ครับ บุกป่าแล้วครับ โนนไทยนี่เป็นโนน เป็นป่าสาธารณะของบ้านตงต้น ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ เนื้อที่หลาย โอ้ เป็นพันไร่เลยพี่น้องอยู่นี่ กว้าง กว้างขวางแฮงครับผม คันผู้ใดบ่เคยมานี่ หลงเข้าไปนี่ หาทางออกบ่พ้อแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนนี้อยู่นอกๆ ครับผมนี่ ตอนนี้อยู่นอกๆ กะ ป่าก็บ่ฮกปานใดครับ คันเข้าข้างในนี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ต้นมุงมังเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นห้ามบ่ให้ตัดครับ แต่ว่าเพิ่นปลูกต้นยูคาไว้เป็นบางจุดพี่น้องนี่ เพิ่นก็เลยตัดไม้ยูคา เพิ่นขายไปแล้วครับผม เอาเงินเข้ากองกลางครับ ขายไม้ยูคาไป นี่ครับ ไม้ยูคาเพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้เนาะ ก็สิมาเก็บเอาตรงที่พี่น้องนี่ เก็บเอากิ่งที่เขาบ่เอาครับผมนี่ ที่มันตายเนาะ นี่ เอาไปทำฟืนครับ เอาไปหุงหาอาหาร เอาไว้ช่วงหน้าฝนครับ หน้าฝนมันก็หายากเนาะ ก็เลยต้องมาเก็บเอาครับผมนี่ ก็ยังใช้ฟืนในการหุงหาอาหารอยู่ครับผม แต่ว่าหลายคนก็ใช้เตาแก๊สได้ละ <laughs> แต่ว่าผมมันบ่ได้ใช้ครับ ผมยังใช้แบบเดิมๆ อยู่นะ ยังใช้ฟืนอยู่ นี่ ฮังมดแดงกะมีคนมาแหย่อยู่พี่น้องนั่น เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งฮังไข่มดแดงครับผม นะครับ รังมดแดงครับผม มีคนมาแหย่อยู่ครับ ช่วงนี้ราคาก็ถือว่าโอเคครับผม ไข่มดแดง โลหลายร้อยเลยพี่น้อง ไข่มดแดง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ <laughs> บุกป่า ชมต้นไม้ครับ นี่ บ่มีหยัง <laughs> ให้ชมบรรยากาศซื่อๆ ครับผม ผักเม็กบ่ <laughs> เอากินกับลาบก้อยได้เลยพี่น้องนี่ ผักเม็ก ผักเม็กและผักกระโดน และผักอีหินเนาะ <laughs> นี่แหละครับ เอิ้นผักเม็ก ผักเม็ก เต็มอยู่พี่น้องนี่ ผัก พี่น้องอยากกินผักธรรมชาติก็เอาเข้าป่า แต่ว่าผักหวานบ่มีพี่น้อง ผักหวานอยู่นี่ในโน่นนี่บ่ค่อยมีครับ นี่ ปกติอยู่แถวบ้านผมแถวชัยภูมินี่หลายเด้ ผักหวานป่าแหม แต่ว่าอยู่โนนไทยบ่มีผักหวานป่า มันเป็น พู้นพี่น้อง ฮังมดแดง อยู่ปลายไม้เลยครับผม สูงเลย <laughs> โอ้ หลายอยู่ฮังมดแดงพี่น้องนี่ บ่ได้เอา บ่ได้หาเอา ก็เอาไม้สาวมานำ มาแหย่ไข่มดแดง บางคนเพิ่นก็มาหามิ่มนี่พี่น้อง หามิ่มครับ หามิ่มหาเผิ้งเนาะ แต่ส่วนมากสิเป็นมิ่มครับ หลายครับ เพิ่นหามิ่ม ช่วงนี้น้ำผึ้งเดือน 5 ครับ หวาน หอมครับผม เลาะหามิ่มหาเผิ้งครับ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นกำลังตัดฟืนอยู่พู้น อยู่ทางพู้น <laughs> ผมมาย่างเลาะ ย่างเลาะก่อน ต้นไม้ก็มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ครับผม ต้นไม้ นี่ครับ ฟืน <laughs> ฟืนเนาะ ถนนกลางผ่าโนนไทยมาเลยครับผม เดี๋ยวนี้ไปไสมาไสก็สะดวกสบาย มาหาเห็ดช่วงหน้าฝนนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง แถวนี้มันเป็นดินทามครับ ดินเหนียวเลยพี่น้องนี่ คันฝนตกมานี่เหนียวติด รถแล่นบ่ได้ครับผม ติด อยู่นิ่งๆ นะครับนี่ เอา ครับ ตอนนี้ก็ฟืนเต็มรถเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม เก็บเศษไม้ เอามาทำฟืนครับผมนี่ ประมาณนี้ครับ ส่ำนิ้วโป้ตีนโป้มือครับผม เป็นกิ่งไม้เนาะ กิ่งไม้ยูคาครับ มันแห้งแล้ว ก็เก็บง่ายอยู่พี่น้อง มันบ่หนักแหม ส่ำนี้ก็พอแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวมื้อหลังก็มาเอาอีกครับ นี่ครับบรรยากาศ อยู่ตามฮ่อมเนาะ ฮ่อมบ้าน ฝั่งทางปู๊นพี่น้องที่มองเห็นอยู่ไกลๆ ครับ เป็นแม่น้ำมูลครับผม ซึ่งห่างจากที่ผมยืนไป จากที่ผมยืนอยู่นี่ ไปแม่น้ำมูลก็ประมาณ น่าจะประมาณ 4 กิโลครับผม นี่ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นโนนพิมานครับผม เป็นโนนสาธารณะของบ้านห้วยใหม่ครับผม นี่ ตรงนี้ครับ แล้วก็ทางพู้นครับ ก็เป็นโนนภูทรายครับผม โนนภูทรายนี่เป็นของบ้านฮ่องข่า บ้านเปือยครับผม เป็นป่าสาธารณะ ป่าชุมชนคือกันครับ ก็พื้นที่ก็หลาย น้องก็หลายคือกันครับผม กว้างใหญ่ไพศาลครับ เป็นพันไร่เหมือนกันครับผม ไม้ก็หลากหลายชนิดครับ ตอนนี้แมงจีนูนกำลังออกแซวแล้วครับผม มีคนไปไต่แมงจีนูน ตรงนี้ก็เป็นโนนไทยครับนี่ พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับ มื้อนี้อากาศดีแฮงพี่น้อง บ่มีแดด เพราะว่าเมฆท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันเมฆนะ เมฆอึมครึมปกคลุม ก็เลยบดเบิดมื้อครับ แล้วก็มีลม ลมวีวีนะ บรรยากาศเย็นสบายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศชิลๆ สบายสบายครับวันนี้ อากาศบ่ฮ้อนครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบพระคุณ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับการรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ